สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบังแจ๊คไม่หยุดปล่อยอีกคลิปอ้างเบิร์ดเผยปมแตงโมรับงานโปรโมทเรือไม่รู้ตัวบังแจ๊คเคลื่อนไหวล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้าผ่านเพจ Happy Melon Official โดยโพสต์คลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นเบิร์ดแฟนแตงโมพร้อมข้อความว่าในมึงบอกไม่มีการรับงานมึงบอกเป็นการไปนั่งเรือกินดื่มเล่นทั่วไปและทำไมโมต้องไปเตรียมตัวหาข้อมูลการพรีเซนต์เรือตั้งแต่ตีสี่ฟังจากปากเบิร์ดได้เลย แฮชแท็ก อี พี สาม โดยคลิปดังกล่าวที่ระบุเป็นเสียงเบิร์ดพูดประมาณว่าที่โมไปกระติกชวนโมไปเพื่อไปโปรโมทเรือลำเนี้ยแต่โมไม่รู้โมไม่ได้ตังค์ก่อนจะมีเสียงบังแจ็คบอกว่าอ๋อโปรโมทเรือลำนั้นและมีเสียงเบิร์ดบอกว่าใช่เพราะเรือลำนี้มันทำเรือไปเที่ยวสักอย่างนี้แหละท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ